สวัสดีครับ ผมสายเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้นะครับผมก็มีนาฬิกาที่ขายดีมากๆ และได้รับความนิยมสูงมากนะครับ เอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันนาฬิกาเลยนี้นะครับ เจ้า Casio Black-Out AEQ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู มาดูที่แท็กกัน นี่คือแท็กของนาฬิกานะครับ AEQ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่ง บี วี ดี เอฟ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าสี่เจ็ดเก้า ด้านบนนะครับเป็นชื่อรุ่น ด้านล่างนะครับเป็นเลขโมดูลเครื่องหรือเลขคู่มือเครื่องนั่นเอง พอพูดถึงคำว่า Black-Out หรือสีดำล้วนเนี่ย ผมว่านาฬิกาตัวนี้การออกแบบดีไซน์พอใช้สีดำล้วนแบบนี้นะ ผมว่ามันดูเท่ดี มันดูสปอร์ต แล้วมันดูดุดันมากๆนะครับ มาดูกันแบบใกล้ๆ นี่ครับเห็นไหม แล้วเพื่อนๆดูตรงสีดำผมว่ามันมีเสน่ห์นะ พอใช้สีดำที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ มันดูเท่เลยแหละ นี่ครับ และด้วยตัวเรือนของเขานะครับ จะเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะดูบึกบึนดูสปอร์ต ตั้งแต่กรอบด้านข้างตรงนี้เลย จะเป็นกรอบขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นขอบที่มีขนาดใหญ่มาก กระจกรุ่นนี้จะเป็นกระจกเรซินนะครับ ตัวเรือนจะเป็นเรซิน สายก็จะเป็นเรซินเช่นกัน ให้เพื่อนๆดูในส่วนของกรอบก่อนนะ กรอบหรือตัวเรือนของนาฬิกา นี่ครับ และจุดที่ดึงสายตาผมมากๆ และผมรู้สึกว่ามันดูแบบ มันดูเท่มากๆนะครับ คือในส่วนของปุ่ม เพื่อนๆดูที่ปุ่ม ปุ่มจะเป็นปุ่มที่มีขนาดใหญ่มาก ตรงนี้แหละที่ทำให้ได้ความรู้สึกที่ดูบึกบึนแล้วก็แข็งแรง นี่ครับ และสังเกตอีกจุดหนึ่งนะ นาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างจะเป็นนาฬิกาที่มีความลึกของกรอบค่อนข้างหนาเลยทีเดียว รุ่นนี้นะครับวัดจากบนลงล่างเนี่ยหนาถึง สิบหกจุดหก มิลเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าหนามาก นี่ครับตัวเรือนของเขา และอีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันดูมีเสน่ห์คือจุดนี้ เรซินที่ถูกหล่อขึ้นมาให้คล้ายกับในส่วนของหมุดด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมมันดูเท่เลยพอดูภาพรวมเพื่อนๆดูภาพรวม มันจะดูเท่แล้วก็ดูเข้ากันมากๆ ผมโฟกัสนิดนึงนะ เห็นไหมครับ มันดูเท่แล้วก็ดูเข้ากันมากๆระหว่าง หน้าปัดด้านใน กรอบด้านนอก แล้วก็ปุ่ม มันดูเข้ากันอ่ะ มันดูสวยงามมาก การออกแบบเนี่ยพอเป็นสีดำนะ ผมให้สิบเต็มสิบเลย ทั้งการออกแบบทั้งการใช้สีสันสวยงามมากครับ และในส่วนของตรงนี้ให้ดูตรงนี้ด้วย หน้าจอด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบ reverse แอล ซี ดี เกือบลืมพูดไปแล้วนะครับ reverse แอล ซี ดี เนี่ยคือหน้าปัดด้านหลังนะครับ จะเป็นสีดำ ตัวอักษรจะเป็นสีขาว ซึ่งส่วนนี้มันทำให้หน้าปัดด้านในหน้าจอด้านในเนี่ยมีความเข้ากันมากๆเลย แต่จุดด้อยของ reverse แอล ซี ดี ก็คือ ถ้าใครสายตาไม่ดีนะ หรือการดูเวลากลางแดดนะ อาจจะมองไม่ค่อยชัด หรือมองไม่ค่อยเห็น อันนี้เป็นจุดด้อยอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดด้อยเลย อ้อให้ดูเข็มด้วย เข็ม เข็มสั้นเข็มยาวจะมีระบบของพรายน้ำอยู่นะครับ ส่องสว่างในตอนกลางคืน พอปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะส่องสว่างแบบนี้เลย ยิ่งเข็มนะครับ โดนแสงมากๆ ตัวในส่วนของสารเคมีที่เก็บพลังงานแสงไว้เนี่ย พอถึงตอนเวลากลางคืนนะครับ หรือที่มืดเนี่ย มันก็จะส่องสว่างออกมาแบบนี้ นี่ครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีระบบไฟนะ รุ่นนี้ไม่สามารถกดไฟได้นะครับ นี่ จะไม่มีระบบไฟเลยแต่แลกมากับการที่นาฬิการุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ปี ด้านล่างจะเขียนเลยครับว่า ten years battery คือสามารถใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว คือใช้งานแบบใครที่ชอบใช้นาฬิกาง่ายๆ ใส่แล้วก็ออกข้างนอกได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เหมาะนะครับ เพราะมีความทนทาน แล้วก็มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยที่ยาวนาน คราวนี้มาดูในส่วนของกรอบแล้วก็สายอีกครั้งนะครับ นี่ครับ สวยมาก สาย ผมว่าสายรุ่นนี้ก็ออกแบบได้อย่างทันสมัยเลยนะ และเพื่อนๆดูที่สีดำ นี่คือเสน่ห์ของเขาจริงๆ สีดำของเขาสวยมาก เป็นสีดำล้วนที่เท่มากๆเลย ใส่กับเครื่องแบบก็ได้ ใส่ไปไปโรงเรียนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือฝาหลัง ฝาหลังจะเป็น stainless steel นะ และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบตรงนี้ เห็นกรอบด้านหลังของนาฬิกาไหม กรอบด้านหลังตรงนี้นะครับ กรอบด้านหลังตรงนี้ผมว่ามันก็ออกแบบได้เท่ดีนะ มันเหมือนกับนาฬิกา G-Shock รุ่น จี เอ็กซ์ ห้าสิบหก เลยอะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เท่มากเพื่อนๆดูเห็นไหม เท่ ผมว่าด้านหลังเท่มากเลยอะในส่วนกรอบด้านข้างและฝาหลังเท่มากๆเลยนะครับ ฝาหลังจะให้รายละเอียดสำคัญไว้ดังนี้ มาดูกัน ซูมแบบใกล้ๆนะครับ ฝาหลังเนี่ยมันจะมีเขียนรายละเอียดสำคัญคือ อย่างแรกเลย Telememo คือนาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะเมมเบอร์โทรศัพท์ได้มากถึง สามสิบ รายชื่อนะครับ มี World Time สามารถดูเวลาโลกได้ Three Alarm ตั้งปลุกได้มากถึง สาม ครั้ง Counter Time เอ่อ Countdown Timer นะขออภัย Countdown Timer นะครับ Countdown Timer คือสามารถนับเวลาถอยหลังได้ และรายละเอียดรายละเอียดด้านล่างครับ Water Resistance สิบ บาร์ คือสามารถกันน้ำได้มากถึง หนึ่งร้อย เมตร Japan Movement เครื่องทำในประเทศญี่ปุ่น Case in China ตัวอะไหล่ของเขานะครับทำในประเทศจีนนั่นเอง นี่ครับสำคัญคือตรงนี้แหละ Japan Move เครื่องทำในญี่ปุ่นนะครับ สามารถมั่นใจในคุณภาพได้ คราวนี้มาดูในส่วนฟังก์ชันกันบ้างดีกว่านะครับ เอาละมาดูกัน ในส่วนของฟังก์ชันของนาฬิการุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชันน่ะจะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานครับ ใช้งานแบบง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้หนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่ ที อี แอล หรือการเมมเบอร์โทรศัพท์นั่นเอง รุ่นนี้นะครับสามารถเมมเบอร์โทรศัพท์ได้มากถึง สามสิบ รายชื่อสำหรับตัวอักษรที่สามารถเมมได้นะ สามารถเมมได้มากถึง แปด ตัวอักษร แต่ถ้ากดปุ่มซ้ายบนตรงนี้หนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่ตัวเลข รุ่นนี้สามารถเมมตัวเลขนะครับได้มากถึง สิบหก ตัวเลขเลยทีเดียว อันนี้คือส่วนแรกนะครับ คราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง รุ่นนี้มันจะมีจุดแตกต่างกับนาฬิกา Casio รุ่นอื่นรุ่นอื่นคือ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันอะไรแล้ว แล้วเรากดปุ่มโหมดเนี่ย มันจะกลับเข้าสู่หน้าแรกทันที ซึ่งผมถือว่าตรงนี้ใช้งานสะดวกมากๆนะครับ เอาละกดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้คือดูแล้วนะ ในส่วนของการเมมรายชื่อ กดอีกหนึ่งครั้งครับ จะเข้าสู่ในส่วนการดูเวลาโลกเลย รุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกนะครับ ได้มากถึง สามสิบ เมืองทั่วโลก Alarm รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึง สาม ครั้ง และสามารถตั้งเตือนรายชั่วโมงได้ ขอกดให้ดูนะ จะได้เข้าใจ กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับ เอาขวาล่างตรงนี้หนึ่งครั้ง เมื่อกี้ เอ แอล หนึ่ง คือการตั้งปลุกครั้งที่หนึ่ง เอ แอล สอง คือการตั้งปลุกครั้งที่สองนะครับ และต่อมากดอีกหนึ่งครั้ง เอส ไอ จี คือการตั้งเตือนรายชั่วโมง ตรงเนี้ยจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่หลายๆคนชอบมากๆเลยคือการตั้งเตือนรายชั่วโมง มันใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกดี พอครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เลข สิบสอง เลข หนึ่ง เลข สอง เลข สาม เนี่ย มันก็จะดังติ๊ดติ๊ดตลอดเลยนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าเราทำงานไปกี่ชั่วโมงแล้ว เราใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับ โอเค กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้ง เอส เอ็น แซด หรือ Snooze นะครับ การเลื่อนปลุก ตรงนี้จะเป็นถือว่าเป็นการตั้งปลุกครั้งที่สามนะครับของนาฬิกาตัวนี้ โอเค คราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างใหม่ อ่ะต่อมา Timer คือการนับเวลาถอยหลัง รุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้นะครับ เอส ที ดับเบิลยู คือ Stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ นี่ ฟังก์ชันของเขาจะมีพื้นฐานแค่นี้ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น H ขีด S เมื่อกี้นะครับ คือการตั้งเข็มใหม่ รุ่นนี้จะเป็นการตั้งเข็มข้างนอกนะครับ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งเพื่อออก อ่ะ จะเป็นอย่างนี้แล้วพอออกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และอย่างที่ย้ำไปนะ รุ่นนี้จะไม่มีไฟหน้าจอ จะใช้เป็นเพียงแค่การเปิดดูในส่วนของพรายน้ำบนเข็มเท่านั้นนะ โอเค คราวนี้เรามาดูขนาดน้ำหนักและราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขนาดรุ่นนี้นะครับ วัดจากทางซ้ายไปทางขวาจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหก มิล คนแขนเล็กถึงแขนกลางเนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะครับ ความลึกของกรอบครับ รุ่นนี้ความลึกของกรอบเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกจุดหก มิล ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวครับ น้ำหนักตอนที่ผมได้จับนาฬิกาตัวนี้ครั้งแรกผมบอกเลยนะ ผมเอะใจเรื่องนึงคือนาฬิกาตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเบา นาฬิการุ่นนี้นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ สี่สิบเก้า กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ ราคาปัจจุบันนี้นาฬิกาตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านเพื่อนๆลองหาดูนะครับ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ขอใส่นาฬิกาตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมว่าใส่บนข้อมือแล้วเป็นอย่างไร เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม มันดูมีเสน่ห์ มันดูดุดัน มันดูสปอร์ต ผมว่าสวยเลยแหละสำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับ โอเค ก็ขอสรุปไปแล้วกันนะครับว่ารุ่นนี้มีจุดดีและจุดเด่นอะไรบ้าง จุดเด่นข้อแรกผมขอสรุปเลยนะ จุดเด่นข้อแรกคือการออกแบบเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็มีความสปอร์ตนะครับ และจุดเด่นข้อที่สองคือสามารถใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว นี่คือจุดเด่นสองข้อของนาฬิกาตัวนี้ จุดด้อยก็มีสองข้อเช่นกันคือจุดด้อยคือนาฬิกาตัวนี้ไม่มีระบบไฟนะครับ และจุดด้อยข้อที่สองคือนาฬิกาตัวนี้นะครับ จะใช้ reverse แอล ซี ดี ด้านใน ไม่เหมาะกับคนที่สายตาไม่ดีหรือคนที่เป็นคนสูงอายุนะครับ โอเค ก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามครับ กด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับ เดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้ดูอีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ